มันเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เอาเป็นว่าจังหวัดสุรินทร์ หน่วยข่าวเนี่ยไปเก็บเกี่ยวข้อมูลเอาเองถามว่ามันเข้ามาลึกไหมมันเข้ามานะครับก็ลึกพอสมควรจากนั้น นะครับก็มาห้ามปรามทหารของฝ่ายไทยซึ่งเคยเดินลาดตระเวนในพื้นที่ อยู่ๆทหารเขมรเนี่ยเขามายึดหมดเขาบอกว่าห้าม ทหารไทยลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่ของเขาทั้งที่ก่อนหน้านี้ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยเดินลาดตระเวนเพราะเชื่อมั่นว่ามันเป็นพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยแต่ตอนหลังมานะครับทหารของเขมรเนี่ยเขาไม่ให้ทหารไทยไม่ว่าจะเป็นทหารกองประจำการอาสาสมัครทหารพรานนักรบชุดดำเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้าไปนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ลุงนนท์ได้รับเนี่ยนะครับเขาบอกว่าขณะนี้ กองกำลังทหารของเขมรเนี่ยได้รุกข้ามพรมแดนไทยเข้ามามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ จากนั้นยึดพื้นที่และมีการ จัดสรรพื้นที่เป็นแปลง เขาจะไปปลูกอะไรตอนนี้ลุงนนท์ไม่ได้เจาะลึกแล้วก็ขายให้กับ นายทุนจีนสีเทาทำพืชผลการเกษตรถามว่าเรื่องนี้เรื่องจริงไหม นะครับอันนี้หน่วยข่าวความมั่นคงไปหาข้อมูลข่าวว่าในพื้นที่ชายแดนสุรินทร์เนี่ยมันมีอำเภอใดที่ติดกับประเทศกัมพูชาบ้างนะครับไปว่า1พนมดงรักใช่ไหมกาบเชิงใช่ไหม ที่ไหนอีก ทางกิ่งอำเภอบัวเชษใช่ไหมน่าจะเป็นอำเภอไปแล้วสังขะใช่ไหม ประมาณนี้ลองไปดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหม นะครับมันจริงไหม แล้วก็ผมไม่ได้พูดเปล่าๆนะครับการเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการของเขาเนี่ย นะครับ ก็ถือได้ว่าเขาเรียกว่าเหยียบจมูกทหารไทยเหมือนกันตอนนี้ทหารไทยเป็นยังไงทหารไทยก็มีการเฝ้าระวัง นะครับเฝ้าระวังนะครับความเจ็บช้ำน้ำใจของทหารเนี่ยตอนนี้มันเต็มกลืนรอแต่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยสั่งให้บวก แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยนะครับเขาจะ พูดเขาเรียกว่าจะแจ้งวันไหนจะแจ้งอย่างไรนะครับผมใบ้ให้นิดนึงก็ได้นะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีตำรวจตระเวนชายแดนของ เขมรเนี่ย ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่1กองร้อยด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วมีข้อมูลอะไรพอที่จะบอกได้นะครับทหารของเราเนี่ยตอนนี้ประจันหน้าอยู่กับทหารของเขมรถามว่าขวัญและกำลังใจของฝ่ายไทยตอนนี้เป็นยังไงดีเยี่ยมครับ ดีเยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะครับผมถามน้องๆบอกเฮ้ยเป็นยังไงสู้ไหมน้องๆบอกว่าสู้ครับพี่ว่าอย่างนั้นนะครับไม่กลัวไม่ถอยแม้เพียงก้าวเดียวด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ดังกล่าว มันอยู่ที่ไหนพี่น้องไปค้นเอา เนิน402นะฟังไว้เนิน402ไปค้นข้อมูลเอานะครับอันนี้ไปค้นข้อมูลเอานะครับเนี่ยนะครับต้องให้มันไปอยู่ข้างล่างบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นหน้าผามันเป็นเทือกเขาพนมดงรักเป็นอาณาเขตของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับทหารของกัมพูชาทั้งหมดที่มันมายึดพื้นที่เนี่ยมันต้องลงไปอยู่บริเวณด้านล่างก็คือเขมรต่ำอย่าบังอาจขึ้นมาอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับแล้วมีข้อมูลไหมนะครับ ตามข้อมูลที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ที่ผมได้เห็นอยู่นะครับ ในพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนนะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีการสร้างอาคารโรงเรือน แต่ว่าการสร้างอาคารโรงเรือนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานวิทยาการอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในอาณาเขตของประเทศกัมพูชาอันนั้นเราไม่ว่ากัน เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินของพวกมึงเราไม่ว่านะครับ แต่พื้นที่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับมันมีการจัดสรรปันส่วนแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับเนี่ยก็มีอยู่ในมือนะครับมีอยู่ในมือ ถามว่าพี่น้องในพื้นที่เขามีความรู้สึกยังไง เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรืออันนี้อาณาเขตของประเทศไทยทำไมปล่อยให้ทหารของกัมพูชาเขารุกเข้ามานะครับ อันนี้ ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ภาค2เขาก็มีข้อมูลอยู่แล้ว แต่ว่าลุงนุนก็พูดเท่านี้แหละนะครับ ถามว่าพูดทำไมพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลข่าวสารในลักษณะนี้ด้วยนะ ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยมันไม่ได้ลุกล้ำเข้ามาเฉพาะช่องบกไม่ได้ลุกล้ำเข้ามาเฉพาะเนิน745ไม่ได้ลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาเฉพาะบริเวณ พื้นที่ตรงกันข้ามกับปราสาทโดนตวน ไม่ได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทางปราสาทตาควายพนมดงรักแต่ว่าบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีมันก็ลุกล้ำเข้ามาตาพระยาเป็นยังไงโคกสูงอรัญญประเทศเป็นยังไงคลองหาดของจังหวัดสระแก้วเป็นยังไงมันลุกเข้ามา มันขุดหลุมคูเลตสร้างหลุมหลบภัยเยอะแยะนะครับชายแดนจันทบุรีตราดเป็นยังไง หน่วยข่าวความมั่นคงเนี่ยเขาก็รู้นะครับเขาก็รู้นะครับ แต่จำเป็นต้องมาพูดมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่ารายการของลุงนนท์คือรายการเรื่องเล่าจากสนามรบเพราะฉะนั้นนะครับการพูดการคุยเราก็ต้องนำเรื่องราวข่าวสารของการรบเนี่ยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังตามตะเข็บชายแดนขอให้มันมีปัญหาเถอะถามว่าทำไมไม่ไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารอันนั้นเป็นเรื่องระหว่างกะเหรี่ยงกับทหารพม่าเคารพกัน ไทยได้รับผลกระทบที่มันเกิดการสู้รบตามตะเข็บชายแดนเขาก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นการจงใจบุกรุกลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาหลายคนหลายท่านนักวิชาการต่างๆรัฐบาลก็บอกว่าพื้นที่ทับซ้อนทับซ้อนไม่มีหรอกครับพื้นที่ทับซ้อนไม่มีหรอกครับนะครับเป็นคำพูดที่สวยหรูมันไม่มีหรอกพื้นที่ทับซ้อน พื้นที่ทับซ้อนแล้วไอ้ตรงบริเวณทับซ้อนเนี่ยใครเป็นเจ้าของอ่ะ อ้าวถามหน่อยใครเป็นเจ้าของพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ในเมื่อบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ของไทย แล้วก็ไม่ใช่ของเขมรด้วย มันเป็นพื้นที่โนแมนแลนด์อ้าวแล้วมันเป็นของใครอ่ะขอคำตอบด้วย นะครับถ้ารัฐบาลบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่โนแมนแลนด์ลุงนนท์ขอถามว่าเอ้าแล้วมันเป็นของใคร มันเป็นของใคร ถ้าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีเจ้าของเนี่ยแล้วมันเป็นของใคร บริเวณดังกล่าวมันมีไม่มีประเทศที่สามไม่มีผู้คนอยู่ แล้วบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนแล้วมันเป็นพื้นที่ของใครกัน พี่น้องท่านใดตอบได้ก็ตอบมานะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นพื้นที่ของใครเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเชื่อมต่อกับประเทศของกัมพูชา นะครับแล้วมาบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนเอาแล้วบริเวณพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยประเทศใดมาซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น มีใครไปซ่อนอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเขายึดเอาแนวเขตเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าแนวเขตกั้นพรมแดนระหว่างกัมพูชากับฝ่ายไทยมันมีของเขมรแล้วก็ของไทยมันมีเท่านั้นส่วนที่บอกว่าพื้นที่ทับซ้อนแล้วมันเป็นของใครอ่ะ ใครตอบได้ตอบมานะครับ ถามว่าเครียดไหมก็ไม่ได้เครียดพี่น้องแต่ว่าก็พยายามจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย ถามว่ามันจะลบหรือไม่ลบเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันกำลังขับเคลื่อนไป มันกำลังนำพาไป ก็เหมือน เรื่องของรัฐบาลใช่ไหมวันที่28เขาก็จะมีการประท้วงมีการลงถนนใช่ไหม สถานการณ์เนี่ยมันจะค่อยๆขับเคลื่อนไปทางทหารก็เหมือนกัน สถานการณ์เนี่ยมันจะค่อยๆขับเคลื่อนทหารไทยออกไปลาดตระเวนในผืนป่าทหารกัมพูชาลาดตระเวนเข้ามาเจอกัน วันดีคุยคืนดีคุยกันได้ก็ไม่มีเสียงปืนแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่มันกดดันอย่างหนัก มันทนต่อพฤติกรรมอันก้าวร้าวของเขมรไม่ได้ ถามว่าฝ่ายไทยเนี่ย จะอดทนอดกลั้นได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ เท่าที่ผมเห็นผมรู้ผมทราบเนี่ยเขมรเนี่ยมันกดดันอย่างหนัก ถามว่าหลายคนหลายท่านเขาก็ ไม่อยากมีเสียงปืน แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ มันก็ กำลังนำพานะครับกำลังนำพา ฝ่ายทหารของเราเป็นยังไงฝ่ายทหารของเราเขาก็เตรียมพร้อมทหารของกัมพูชาก็เตรียมพร้อมไหมเขาก็เตรียมพร้อม นะครับ แต่ตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ปากดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของ กัมพูชา ก็ปากดี นะครับโดยเฉพาะทาง ฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาปากดีเหลือเกินพี่น้องนะครับปากดีเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้น้ำมันในกัมพูชาเนี่ยเริ่มขาดแคลนรู้สึกว่าน้ำมันเบนซินเนี่ยลิตรละประมาณ50 บาทขึ้นไปแล้ว น้ำมันเนี่ยกำลังขาดแคลนประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยกำลังอดกำลังอยากกำลัง ลำบากสุดๆในการใช้ชีวิตประชาชนคนเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยหลายคนหลายท่านออกมาทำคลิปเยอะแยะไปหมดบอกว่า ทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเรียกให้ประชาชนคนของกัมพูชาหรือว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยกลับไปยังฝั่งของกัมพูชา เขาก็ถามว่าเอ้ากลับไปที่นู่นแล้วมีงานอะไรให้ทำ พวกเราเนี่ยมีครอบครัวมีลูกมีเมียมีภรรยามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วจะ นำเม็ดเงินที่ไหนมาหล่อเลี้ยงไปซื้อข้าวปลาอาหารดูแลรัฐบาลพร้อมที่จะดูแลไหมก็มีเสียงสะท้อนกลับมาเยอะแยะนะครับเยอะแยะตอนนี้ ทีนี้หลายคนหลายท่านก็พยายามบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกเขมรเนี่ยมันต้องกลับประเทศของมึงนะครับอันนี้ก็ คือพูดง่ายๆนะครับนิสัยใจคอของกัมพูชาเนี่ยนะครับตามที่พี่น้องได้พูดนั่นแหละรู้แล้วนะครับเข้าใจแล้วว่าเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกใช่ไหม ไม่มีความจริงใจแต่ว่าไอ้คนที่มันดีๆเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ถ้าไอ้คนไหนที่มันยกธงขาวยอมแล้วอันนี้ก็อยากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่าก็อนุโลมมันไปเถอะนะครับไหนๆมันก็กล้านะครับมันกล้ายกธงขาวบอกว่า คนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจงดงามโดยเฉพาะเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเขายกย่องเขาเชิดชูเขาชื่นชม อันนี้เราก็ควรจะให้อภัยอาจจะเป็นการพูดเพื่อเอาตัวรอดเอาชีวิตให้รอดแต่ว่าในเมื่อบอกว่าเฮ้ยยกธงขาว นะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าอดทนอดกั้น ถามว่า ผมเคยเจอไอ้พวกข้าศึกที่มันยกธงขาวไหม มี นะครับมันยกธงขาวนะครับน้องๆของผมเนี่ยวิ่งเข้าไปพร้อมที่จะเชือดมันทิ้ง แต่ด้วยจิตใจที่มีความเมตตากรุณาปราณีเนี่ยผมบอกน้องๆของผมทหารพรานรุ่นใหม่บอกว่าเฮ้ย พวกเองดูนะหนึ่งพวกเองเนี่ยเป็นทหาร เขาก็เป็นทหารในเมื่อเขาตัดสินใจยกธงขาวยอมแพ้เนี่ยพวกเองจะใจดำ เชือดคอเขาทิ้งฝังใต้ ต้นมะม่วงเชียวหรือ นะครับน้องๆก็ฟังผมนะครับน้องๆก็ฟังผม หลายคนหลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยผมไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหน หลายคนหลายท่านก็เคยได้ฟังหลายคนหลายท่านก็อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นขอแบ่งเวลาจากตรงนี้ ขออนุญาตเล่าให้พี่น้องได้ฟังนิดนึง เอาเฉพาะบางช่วงบางตอนนะครับบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้ฟัง ลุงนนท์เนี่ยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ตาพระยาก็คือต้นปีพ.ศ. 2528 นะครับในคืนที่บึนอำปืนแตกเวียดนามโจมตีบึนอำปืนลุงนนท์อยู่ที่นั่นนะครับเสียงปืนสงบลุงนนท์ไปอยู่ที่สันลอชะงันนะครับจากนั้นได้รับคำสั่งบอกว่าทหารของเวียดนามจะโจมตีที่เขาตะงอกลุงนนท์ก็ เดินทางไปอยู่ที่บ้านคลองไก่เถื่อนนะครับในค่ำคืนนั้นทหารของเวียดนามก็โจมตีค่ายอพยพเขาตะงอก พอ2วันต่อมาเขาบอกว่าทหารเวียดนามจะโจมตีค่ายอพยพบริเวณบ้านเขาดินบ้านเขาสารพีซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นด่านพรมแดนถาวรนะครับก็คือบ้านเขาดินพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยลุงนนท์อยู่มาหมดนะครับก็ได้รับรายงานจากหน่วยเหนือนะครับบอกว่าทหารของเวียดนามเนี่ยจะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีค่ายอพยพบริเวณดังกล่าวและในค่ำคืนนั้น นะครับลุงนนท์เนี่ยก็เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้เป็นป่าดงดิบไม่ได้เป็นภูเขาเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าลุงนนท์เนี่ยไปซ่อนตัวอยู่หลัง บ้านคลองว่านะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นไร่ข้าวโพดพอเวลา6 ทุ่มตรงพี่น้องนะครับในคืนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าผ่าเนี่ยเปี้ยงเปี้ยงบึ้มบั้มบึ้มบั้มโหมันผ่าลงมาแต่ละครั้งนี่พี่น้องนะครับบรรยากาศมันน่ากลัวมากนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยคำรามขึ้นก้มก้มก้มมันดังจากทางฝั่งของกัมพูชานะครับแป๊บเดียวได้ยิน ข้ามเข้ามาในฝั่งไทยบึ้มบึ้มอยู่หลังแนวที่ผม ป้องกันอยู่นะครับจากนั้นก็เกิดการปะทะกันเสียงปะทะกันเนี่ยมันปะทะกันทั้งวันทั้งคืนนะครับลุงนนท์เนี่ยนอนซ่อนตัวอยู่ในป่าทหารพรานตอนนั้นนะครับเขาให้อยู่จุดละ2คน อยู่จุดละ2คนผมอยู่หลังบ้านคลองว่ากับไอเดชเกตสันเทียหรือว่าไอเดชสามหลังตอนหลังมันมาไปรบที่ช่องบกแล้วมันเสียชีวิตที่นั่นแต่ว่าตอนที่อยู่ตาพญาเนี่ยมันยังไม่ตายมันยังไม่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ห่างจากผมไปประมาณ80 เมตร100 เมตรนะครับเราวางกำลังในลักษณะนี้หลายคนหลายท่านอาจจะมองเฮ้ยลุงนนท์ทำไมมึงขี้โม้จังวะไม่ขี้โม้ครับพูดเรื่องจริงนะครับเราก็อยู่จุดละ2คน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 ถามว่าบรรยากาศน่ากลัวไหมโคตรน่ากลัว นะครับในคืนดังกล่าวหลังจากที่เขาปะทะกันอย่างหนักเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยนะครับ ก็แบบโหหนักมากพี่น้องมันน่ากลัวจริงๆนะครับพอประมาณสักตี 4นะครับได้ยินเสียงผู้คนเนี่ยโหทะลักเข้ามานะครับเสียงผู้คนประชาชนชาวเขมรเนี่ยนะครับหลบลี้หนีภัยของสงครามเข้ามาในระหว่างนั้นนะครับเขมรกลุ่มหนึ่งก็พยายามนะครับเดินฝ่าไร่ข้าวโพดเข้ามา มองไม่เห็นหรอกพี่น้องได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยความที่ว่ากลัวไอ้พวกประชาชนคนเขมรมันจะมาเหยียบกับระเบิดที่ผมวางไว้เนี่ยเป็น10 ลูกนะครับจากนั้นกราดยิงปั๊บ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 ยิงเลยพี่น้องนะครับแต่ว่าไม่ได้ยิงประชาชนคนเขมรยิงเพื่อให้ประชาชนคนเขมรได้รู้ว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยมึงอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาเนี่ยมึงตายนะประมาณนี้นะครับจากนั้นเด็กก็ยิงแล้วก็หัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับพี่ศรีอีกหลายคนเขาเปิดฉากยิงจากนั้นนะครับทหารปืนใหญ่เขาก็ยิงพลุแฟร์ขึ้นไปก้มก้มนะครับยิงขึ้นไปจากนั้นเขาเรียกว่าพลุแฟร์มันก็ส่องสว่างก็มองเห็นหมดพี่น้องเห็นประชาชนคนเขมรหอบลูกจูงหลานจูงวัวจูงควายอุ้มกงอุ้มไก่นะครับก็เดินฝ่าไร่ข้าวโพดเข้ามานะครับจากนั้นก็ได้ยินเสียงโทรโข่งจากส่วนหลังเนี่ยบอกว่าให้ประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยให้มุ่งหน้าไปที่บ้านเขาดินเขาสารพีบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฐานพันของกรม11แล้วก็กรม12ปฏิบัติภารกิจอยู่กับเขาเรียกว่า สหประชาชาติประมาณนี้นะครับทีนี้พอรุ่งเช้ามาเนี่ยนะครับเล่าไปเจอกับภาพบรรยากาศนะครับค่อนข้างที่จะหดหู่พี่น้อง ถามว่าหดหู่ยังไงหลังจากที่ตะวันเนี่ยมันโผล่พ้นขึ้นมานะครับเราก็มองเห็นประชาชนคนของเขมรเนี่ยเดินมานะครับในระหว่างที่ผมกำลังยืนมองเนี่ยนะครับยืนมองจากไร่ข้าวโพดเนี่ยนะครับ คนที่เขาเดินเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาใกล้ผมนะครับก็อยู่ห่างประมาณสักเป็นร้อยๆเมตรนะครับแต่ในระหว่างนั้นผมได้ยินเสียงพี่น้องผมได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะครับเด็กมันร้องไห้นะครับ เด็กเนี่ยมันอายุไม่เยอะนะครับเหมือนอาจจะร้องหาแม่ประมาณนี้แต่มันร้องเป็นภาษาเขมรนะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือแม่แม่จ๋าแม่จ๋าหนูหิวอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมก็เอ๊ะเสียงเด็กที่ไหนมาร้องมาก็บอกไอ้เด็กเฮ้ยบอกเด็กเด็กที่ไหนมาร้องแถวนี้ว่ามึงฟังดีๆสิไอ้เด็กก็เงี่ยหูฟังมันก็ได้ยินเฮ้ยเสียงเด็กที่ไหน จากนั้นผมก็ก้มลงนะครับก้มลงเอาหูแนบกับพื้นดินเนี่ยว่าเด็กเนี่ยมันร้องอยู่ที่ไหน ปรากฏว่ามันร้องอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นะครับก็เลยบอกเด็กว่าเฮ้ยระวังนะอาจจะเป็นกลลวงของเขมรก็ได้อาจจะเป็นฐานเวียดนามเนี่ยมันเคลื่อนกำลังเข้ามา สอดแนมก็ได้ก็บอกเด็กบอกว่าระวังนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ปลดเซฟนะครับพร้อมที่จะเดี่ยวไกปืนพี่น้องนึกออกไหมเราพร้อมที่จะรบตอนนั้น ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราก็พร้อมที่จะตายเหมือนกัน แล้วก็คืบคลานเคลื่อนที่เข้าไปนะครับในระหว่างคืบคลานเคลื่อนที่เข้าไปเหลือประมาณสัก20 เมตรประมาณเนี่ย15 เมตร20 เมตรประมาณเนี่ยนะครับก็ไปพบ เขาเรียกว่าชาวเขมรคนหนึ่งขาเนี่ยโอ้โหพี่น้อง เลือดเต็มเลยพี่น้องนะครับแดงฉานเลยนะครับข้างๆเขาเรียกว่าคนเขมรเนี่ย ก็มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณสัก ขวบกว่า2 ขวบไม่เกิน3 ขวบประมาณเนี่ยนะครับหน้าตามอมแมม ผมเนี่ยยาวปะบ่าร้องไห้นะครับพ่อเนี่ยก็คือพยายามปลอบประโลมนะครับจากนั้นก็เอาไอ้ใบข้าวโพดเนี่ยนะครับป้อนน้ำนะครับเอาน้ำป้อนให้ลูกกิน ก็มองเห็น นะครับในระหว่างนั้นมันก็ด้วยสัญชาตญาณมันก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยคือการเคลื่อนที่เข้าไปพอเห็นเท่านั้นแหละพี่น้องเลยบองบองบอง อย่าฆ่าผมนะอย่าฆ่าผมนะประมาณเนี้ยสงสารผมเถอะประมาณเนี้ย ฟังแล้วนะครับคือมันสลดหดหู่พี่น้องเล่ากี่ครั้งก็สลดหดหู่ผมไม่อยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเป็นแบบนั้น มันร้องมันอ้อนวอนขอชีวิต ผมกับเดชเนี่ยน้ำตาซึมน้ำตาไหลไอเดชเนี่ยนะครับถอดเป้สนามออกมาจากนั้นควักไอ้พวกบะหมี่แล้วก็ขนมในเป้สนามก็ยื่นให้กับเด็ก ผมก็บอกมันว่าบอกเฮ้ย นี่คือคนไทยนะ พวกกูเนี่ยเป็นทหารไทยนะ กูไม่ฆ่ากูไม่สังหารมึง พ่อว่าพวกมึงเนี่ยหลบลี้หนีภัย เข้ามาอาศัยใบบุญพึ่งบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของแผ่นดินไทยเนี่ย พวกมึงหนีร้อนมาพึ่งเย็นเพราะฉะนั้น มึงไม่ต้องกลัว โอ้โหมันร้องไห้พี่น้อง มันร้องไห้น้ำตาของมัน ไหลออกมา ในระหว่างนั้นนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เพราะว่าสถานการณ์ในขณะนั้นมันมีผมเพียง2 คนเท่านั้น จากนั้นผมก็เลยยืนขึ้นแล้วก็ส่งเสียงตะโกน นะครับเรียกกัมพูชานะครับกวักเรียก ภาษาของผมตอนนั้นผมเรียก ไม่รู้เป็นใครผมเรียกบ้อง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 ตะโกนนะครับจากนั้นไอ้พวกเขาเรียกว่าคนเขมรประมาณ 4-5 คนนะครับก็วิ่งมาก็เลยบอกมันว่าเฮ้ย เอาคนเนี้ยไปที่ ด่านบ้านเขาดิน เพื่อที่จะได้เยียวยารักษาประมาณเนี้ยนะครับก่อนมันจะไปเนี่ยโหมันร้องไห้ฟูมฟายมันกลัวพี่น้องนะครับเราก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวคนไทยในใจดีทุกคนทหารไทยในใจดีทุกคน นี่คือคำพูดที่ผมบอกกับมันตอนนั้นนะครับส่วนมันจะเป็นใครอันนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับแล้วก็พอสายๆของวันดังกล่าวเนี่ยสถานการณ์ก็คลี่คลายเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยมันก็เงียบลงนะครับพอเสียงปืนเงียบลงเนี่ยนะครับผมก็เดินจากจุดที่ดูแลอยู่ก็ไปประมาณสัก100 เมตรตรงนั้นนะครับก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ยเขากำลังหุงหาอาหารให้กิน วันแรกนะครับก็กินอาหารนะครับเรียบร้อยก็กลับมาอยู่ที่เดิมอยู่2 คนเท่านั้น ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงประมาณสักเดือนเมษาเดือนพฤษภาประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละนะครับในช่วงนั้นฝนก็ตกลงมาไม่มีบังเกอร์ไม่มีเบิร์มไม่มีหลุมหลบภัยไม่มีอะไรสักอย่าง ทนทุกข์ ทรมานอยู่กลางไร่ข้าวโพด บ้านคลองว่าตำบลทับพริกเนี่ยจำได้เลยพี่น้อง ฝนตกลงมาเปียกหนาวพี่น้อง ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นประมาณสัก1 อาทิตย์ มีอยู่วันหนึ่งที่นี่เป็นวันที่สำคัญที่ผมได้พบกับข้าศึกที่มันยกธงขาวยอมแพ้ผม ในวันนั้นนะครับผมจำได้ว่าเวลาประมาณสัก9 นาฬิกา ได้ยินเสียงตะโกนจากหัวหน้าชุดแกชื่อพี่ศรีอาสาสมัครฐานพันสมศรีวงศ์อนุนะครับแกก็ตะโกนนะครับเพราะว่า1ชุดปฏิบัติการมีวิทยุสื่อสารเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับแกก็ตะโกนเรียกไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้เดชไว้อย่างนั้นเดชไว้กินข้าวอย่างนั้นน้องมากินข้าว วันนี้เราได้รับคำสั่งให้ย้ายจากบ้านของว่าไปที่ฐานปฏิบัติการบ้านทับพริกไว้อย่างนั้นนะครับจากนั้นเราก็เดินเข้าไป อะไรย้ายอีกแล้วเดินทางอีกแล้ว เนี่ยเราเดินทางมาจากค่ายปักธงชัยมาอยู่ตาพระยา เสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยมันดังตลอดอ้าวพอจะมีการโจมตีกันที่ไหนเอาพวกเราไป ตอนนี้บอกว่าจะให้ย้ายอีกแล้วหลายคนเขาก็บอกว่าเฮ้ย นนท์บอกว่ามึงจะบ่นนักเลยมึงจะบ่นทำเหี้ยอะไรประมาณนี้นะครับแต่นะครับก็มีน้องๆทหารพรานใหม่อีก ประมาณ 6-7 คนนะครับซึ่งอยู่ในชุดปฏิบัติการของผม นะครับอันนี้เป็นน้องๆนะครับเพิ่งฝึกจบใหม่หมาดๆแล้วก็ออกยุทธการเป็นครั้งแรก ในระหว่างการนั่งคุยเนี่ยนะครับ ทุกคนก็นั่งคุยทีนี้หัวหน้าชุดบอกว่าเฮ้ย อยากกินมะพร้าว จุดที่เราทำอาหารมันมีต้นมะพร้าวอยู่2 ต้น นะครับก็ถามน้องๆว่าเฮ้ยใครขึ้นต้นมะพร้าวได้บ้างน้องๆบอกไม่มีใครขึ้นเป็นเลยพี่ทีนี้หัวหน้าชุดเนี่ยเขาอยากจะกินมะพร้าวด้วยเหตุที่ว่าอยากจะกินมะพร้าวเนี่ยนะครับมองซ้ายมองขวาว่าจะใช้น้องๆมันดูแล้วมันก็คือเหมือนมันขึ้นไม่เป็นเลยบอกว่าถ้าขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวกูขึ้นเองก็เลยบอกว่าจากนั้นปีนป่ายขึ้นไป ไปบิดลูกมะพร้าวได้ประมาณสัก 3-4 ลูก นะครับทีแรกเนี่ยหันหลังให้กับ เขาเรียกแนวชายแดนนะครับแต่ว่าลูกมะพร้าวเนี่ยมันหมดนะครับก็ปีนก็หันหน้ากลับไปทางตะเข็บชายแดนนะครับทางด้านทิศตะวันออกในขณะนั้นพี่น้องผมมองเห็นนะครับเหมือนเขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ยหรือว่าคนนี่แหละนะครับมันค่อยๆยก นะครับไม้ขึ้นมาแล้วบริเวณไม้ของมันเนี่ยมีผ้าสีขาว สีขาวค่อยๆยกขึ้นมานะครับเห็นเท่านั้นผมรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยอันนี้มันข้าศึกนี่หว่านี่มันยอมแพ้นะครับจากนั้นผมก็ตะโกนจากข้างบนบอกว่าเฮ้ยคนข้าศึกอยู่ข้างหน้าระวังระวังนะครับจากนั้นผมลูดปื๊ดหน้าอกนะครับ พูดง่ายๆ ได้เลือดเพราะว่าปล่อยตัวลงมาแล้วก็หน้าอกเนี่ยมันก็ไปครูดกับไอ้พวกต้นมะพร้าวนะครับครูดลงมาน้องๆบอกตรงไหนพี่ตรงไหนก็เลยบอกห่างจากตรงนี้ประมาณสักไม่เกิน80 เมตรเห็นมันกำลังยกธงขาวพวกเราใจเย็นนะใจเย็นฟังก่อนฟังก่อนระวังนะครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยไม่ฟังคว้าอาวุธจากนั้นทะยานออกเราก็ตะโกนตามหลังบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลัวว่ามันจะเป็นกลลวงของข้าศึกนะครับอันนี้คือสัญชาตญาณเขาเรียกทหารพรานรุ่นพี่มีความเป็นห่วงเป็นใยน้องๆนะครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยมันฝึกมาใหม่ๆหมาดๆนะครับเขาเรียกว่ามันร้อนวิชานะครับจากนั้นมันก็วิ่งไปพวกเราก็พยายามวิ่งตามนะครับวิ่งตามแต่ว่ามันก็วิ่งหายเข้าไปในป่าข้าวโพดแป๊บเดียวนะครับมันก็เอาปืนจี้หัวนะครับทหารเวียดนามมีคนเดียวพี่น้องจับได้คนเดียวจากนั้นนะครับก็มองเห็นเสื้อสีขาว ที่มันยกไอ้ผูกกับไป ปลายไม้นะครับ จากนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวออกกลับไปที่ ตรงใต้ต้นไม้นะครับตรงนั้นก็ถือว่าถ้าภาษาทหารก็เรียกว่าเอาเป็นว่าบก.ก็แล้วกันแต่ว่ามันไม่มีบก.หรอกแต่ว่าพวกเรารวมพลกันอยู่ที่นั่น น้องๆก็เอาปืนจี้มันนะครับจี้มันที่สำคัญเขาก็เอาผ้าเนี่ยมัดตาพี่น้องนะครับเอาผ้าดำคลิปแดงของพวกเราเนี่ยมัดตา จากนั้นจับมันปั่นก่อนนะครับปั่นเหมือนปั่นจิ้งหรีดเนี่ยพี่น้องให้มันงงก่อนจากนั้นก็คุมตัวมันไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับพอไปถึงปุ๊บนะครับทางหัวหน้าสีก็ถามนะครับบอกว่ามึงมาจากไหนมันก็ไม่พูดถามยังไงมันก็ไม่พูดพี่น้องมันเหมือนคนเป็นใบ้เลย แต่ทีนี้นะครับทางน้องๆหลายๆคนนะครับมันชื่อไอ้ วีรพันธ์สุขเสริมชื่อเล่นไอ้เปียกแล้วก็ไอ้ทุยรอดคำทุยนะครับน้องใหม่นะครับส่วนในวีรพันธ์เนี่ยพ่อเป็นทหารอยู่ที่กองพลทหารราบที่6บ้านสุขเชือกอันนั้นจบมาใหม่ๆกำลังร้อนมีจะควักมีดออกมาเลยพี่น้อง นะครับแต่ไม่ได้เชือดนะครับเอามีดเนี่ยมาป้วนเปลี่ยนป้วนเปลี่ยนตามใบหูตามลำคอเนี่ยแล้วก็ขู่ว่ามึงจะบอกไม่บอกมึงจะพูดไม่พูด นะครับมันก็ทำท่าอึกอักอึกอัก คือมันพูดไม่ได้พี่น้องที่มันไม่พูดเพราะว่ามันพูดไม่ได้มันพูดไทยไม่ได้มันเป็นทหารของเวียดนามมันพูดไทยไม่ได้ ก็ทรมานมันอยู่พักหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทรมานชนิดที่แบบให้มันแบบสุดๆแต่พี่น้องนึกออกไหมนะครับจับมันปั่นปั่นปั่นจิ้งหรีดนะครับจากนั้นปล่อยมันก็เซพี่น้องเซนะครับเราก็ถามบอกว่ามึงมาจากไหนมึงมาจากกองพันไหนอาวุธยุทโธปกรณ์ของมึงเนี่ย มีอะไรบ้าง แต่ว่าก็ด้วยเหตุที่มันเป็นเขาเรียกเวียดนามนะครับมันก็พูดไม่ได้พอพูดไม่ได้ก็เลยถามว่าเอ๊ะใครพอที่จะพูดเวียดนามออกหรือว่าเดาๆออกได้บ้างวะนะครับจากนั้นมันก็มีไอ้ทุยพี่น้องนะครับไอ้ทุยสุรศักดิ์รอดคำทุยเป็นน้องใหม่ ผมครับผมพอฟังได้ครับก็เลยบอกทำไมมึงพอฟังได้พ่อผมเป็น คนลาวครับเคยไปรบกับเวียดนามพ่อเขาสอนผมพอฟังได้ครับว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นก็เลยถามมึงถามมันสิ ว่า มันเป็นเวียดนามฐานปฏิบัติการของมันอยู่ที่ไหนอาวุธยุทโธปกรณ์มันมีอะไรบ้างอาวุธหนักมีกำลังพลกี่คนนะครับก็ถาม จากนั้นนะครับมันก็เล่าให้ฟัง ห่างจากพวกเราไปประมาณสัก3 กิโลเมตรคือฐานปฏิบัติการใหญ่ของทหารเวียดนาม ข้างในเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์มีรถถังมีปืนใหญ่ไว้อย่างนั้นแล้วก็ถามต่อว่าทำไมมึงจึงยกธงขาวยอมแพ้ทหารไทย มันบอกว่ามันมาสู้รบในกัมพูชาเนี่ย 3-4 ปีแล้วไม่เคยกลับบ้าน ไม่เคยกินอิ่มไม่เคยนอนหลับมีแต่ความทุกข์มีแต่ความยากมีแต่ความลำบากในการใช้ชีวิต อยู่ต่อไม่ได้ ก็เลยถามว่าการที่มึงยกธงขาวยอมแพ้เนี่ยถามว่ามึงไม่กลัวตายเหรอ มันบอกว่าตามที่มันเคยได้ยินเนี่ยบอกว่าทหารไทย ไม่ได้โหดอำมหิตขนาดนั้น แต่ว่าถ้าในสนามรบเนี่ยมันยอมรับว่าทหารไทยเนี่ยเชือดมันทิ้งแน่ แต่สถานการณ์มันบอกว่ามันยกธงขาวแล้วมันมั่นใจว่าทหารไทยเนี่ย ไม่เชือดมันทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับอันนี้คือพูดภาษาของ ลุงนนท์นะครับหลังจากที่ ได้ข้อมูลความลับทั้งหลายทั้งปวงที่มันปล่อยออกมาเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้รายงานบก.ยังไม่ได้รายงานท่านพันโท พันตรีมนัสบุญหนูเป็นผบชก.เฉพาะกิจผ่านดงส่วนแยกที่16ตอนนั้นจำได้ว่ามีท่านพล ตรีสันศรีเพ็ญเป็นผบ.กองกำลัง นะครับหลังจากที่ได้ข้อมูลข่าวสารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็ถามนะครับ ถามหัวหน้าสีหัวหน้าชุดปฏิบัติการบอกพี่เอายังไงเนี่ย เชือดเลยไหม ฝังใต้ต้นมะม่วงเลยไหมตรงนั้นมีต้นมะม่วงอยู่ 3-4 ต้นหลังบ้านคลองว่างอ่ะพี่น้อง หัวหน้าสีก็บอกอย่าไปทำมันเลยว่าอย่างนั้น น้องๆเขาก็หันมาทางผม เอาไงพี่ฝังเลยไหมว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกผมจัดการเองว่าอย่างนั้น หน้าตาของมันตอนนั้นสลดรูปร่างเนี่ยผอม นะครับผอมแห้งแรงน้อยนะครับเหมือนคนเวียดนามทั่วไป ทีนี้ผมก็คิดหนักนะครับก็ถามพี่ เดี๋ยวนะเขาชื่อพี่อะไรหัวหน้าชุด3พี่ จำไม่ได้จำชื่อแกพี่สงวนวังทองดี นะครับว่าพี่สงวนเอาไงเนี่ยแกก็บอกไปทำมันเลยไหนๆมันก็ยกธงขาวยอมแพ้มันอุตส่าห์ยอมแพ้มันยกธงขาวมันคิดว่ามันจะรอดตายถ้าพวกเราไปทำให้มันตายเนี่ยพวกเรามันก็บาป พี่ว่าอย่าทำเลยป่ะพี่ศรีก็บอกอย่าทำเลยผมก็เลยบอกน้องๆนะครับบอกพวกมันจะมีไอ้จรินทองแท่นไอ้ เปียกวีรพันธ์สุขเสริมไอ้สุรศักดิ์รอดคำทุยไอ้เหลี่ยมใสแววพวกนี้ประมาณ 5-6 คน ก็เลยบอกน้องๆบอกเฮ้ยมึงจะทำมันเลยวะ ไม่เชือดทิ้งเลยพี่ผมว่านะเชือดทิ้งเลยพี่ว่าอย่างนั้นเฮ้ยไม่เอาก็เลยบอกว่างี้ไม่เอาพวกมึงฟังพวกพี่พวกพี่นี่เป็นรุ่นพี่ของพวกมึง พวกมึงนี่เพิ่งเข้ามา เรื่องไหนที่มันเป็นบาปเนี่ยพวกมึงอย่าทำเลยวะก็เลยบอกว่าอย่างนี้ นะครับจากนั้นก็เลยบอกให้ไอ้วีรพันธ์นะครับบอกว่ามึงติดต่อไปที่ผบชก.ที่พันตรีมนัสบุญหนูสิ บอกว่าให้เอารถเนี่ยมารับเฉลยศึกนะครับก็หลังจากวิทยุแจ้งไปก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับทางท่านพันตรีมนัสบุญหนูซึ่งเป็นผบชก.ของฐานพรานเนี่ยนะครับก็มารับนะครับส่วนรับแล้วจะไปไหนพี่น้องอย่าถามต่อว่าเฮ้ยเอามันไปฝังใต้รากมะม่วงใต้ต้นมะม่วงหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบนะครับ จากนั้นช่วงบ่ายๆนะครับก็ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการทับพริกแล้วก็ไปเจอเรื่องราวเหตุการณ์เยอะแยะนะครับส่วนข้อมูลที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตผมเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงประมาณนี้นะครับลุงนนท์ก็ผ่าน เรื่องราวของการสู้รบมาเยอะแม้แต่ลูกกระสุนปืนใหญ่เนี่ยนะครับมันระดมยิงเข้ามา ยังจุดที่ลุงนนท์นะครับกำลังเขาเรียกซ่อนอยู่เนี่ยเป็นร้อยลูกพี่น้องเป็นร้อยลูกวันนั้นเนี่ย ถ้าพี่น้องอยากฟังเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพอไปอยู่ฐานปฏิบัติการบ้านทับพริกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นจากนั้นลาดตระเวนออกไปแล้วไปเจอกับอะไร กองร้อยทหารของเวียดนามเนี่ยมันโจมตีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่960นะครับโจมตีเสร็จ960สู้ไม่ได้กองร้อยลุงนนท์เนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าไปใช้จรวด RPG นี่ยิงตุ้มตุ้มตุ้มมันสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอนกำลังกำลังพล960สีขาวเนี่ยนะครับก็รอดชีวิตกลับมาพอรอดชีวิตกลับมาปุ๊บนะครับเขาพูดคำเดียวว่าขอบคุณมากขณะนี้เราได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่เรียบร้อยลุงนนท์ก็เดินทางต่อแป๊บเดียวปืนใหญ่มันระดมยิงมานะครับยิงมาเนี่ยโอ้โหพี่น้องนะครับ คือ ลุงนนท์เลยบอกว่าคือถ้าจะตายตอนนี้ไม่เสียดายชีวิต คือถ้าจะตายนะมันตายตั้งแต่สมัยนู้นแล้วตายอยู่ตาพญาตายอยู่ช่องบกแล้วประมาณนี้ นะครับ